สวัสดีครับ ผมชื่อ KOKORO ครับ
こんにちは NuNew です
ว้าเก่งมากครับ
เราจะสลับภาษากันทำไมครับ
NuNew さんใจดีมาก
โอ้
แล้วก็น่ารัก
<laughs> Really
ใจดีมาก Yes so good.
ของผมก็หล่อมากครับ <laughs> แล้วก็เก่งด้วย KOKORO คงเก่งมากเลยครับร้องเพลงเก่งมากภาษาไทยพูดชัดมากด้วย
ดีใจมากครับ ที่ได้กลับมาร้อง
เพลงนี้
เพลงเพลงนี้ครับ เพลงนี้อีกครั้งครับ
<laughs> อีกครั้งโอ้โห
Yeah.
<laughs> เก่งอะ
もう一度歌えることができて本当に光栄ですし、本当に、今回 NuNew さんと素敵なコラボできたことに本当に嬉しく思います。
ครับสำหรับผมก็เพลงนี้ภาษาไทยเป็นภาษาแม่ของเราอยู่แล้วเราร้องได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ฟังเยอะๆครับฟังเยอะๆแล้วก็พยายามเลียนแบบสำเนียงแต่ว่าส่วนตัวผมชอบดู anime ของญี่ปุ่นอยู่แล้วดูตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้วดูมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็เลยอาจจะได้สำเนียงอะไรมาจากการดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาบ้างส่วนเพลงญี่ปุ่นก็ฟังอยู่แล้วด้วยครับเรื่องสำเนียงก็นี่ได้
อืม
KOKORO คุงมาช่วยสอนด้วยตอนอัดเมื่อกี้ครับ
本当に、自分自身今タイで半年間の活動をさせていただいた時をきっかけにタイ語を勉強し始めたんですけど、本当に今独学で勉強していて、本当にそれこそタイの文化であったり食事であったり、現地の皆さんの温かさに触れてタイ語を学びたいと思ったのをきっかけに、今こうして歌うまでさせていただけていることが本当に嬉しく思います。それでタイ語は本当にたくさんの方が聞くと教えてくれるので、本当にそういったものを僕は毎日少しずつ習いながら、いつか喋れるようになりたいです。
อืมคิดยังไงกับเพลงวาดฝันก็ชอบครับชอบเพลงนี้น่ารักมากเลยครับรู้สึกว่าฟังครั้งแรกแล้วเป็นเมโลดี้ที่มันมีความสดใสมีความแบบมอบพลังบวกให้แบบกับผู้ฟังมากๆเลยแล้วเนื้อเพลงดีมากๆด้วยครับใช่ภาษาญี่ปุ่นผมชอบฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยแล้วเป็นบางรู้สึกว่าบางท่อนจะมีเมโลดี้ที่แบบมันมีความซื่อตรงหรือว่าเมโลดี้แปลกๆที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินในเพลงไทยเท่าไหร่จะได้ยินในเพลงญี่ปุ่นครับซึ่งชอบเพราะมากครับ
本当に素敵な楽曲だと思います。僕も歌っていて、そのタイと日本の架け橋になれるようにイメージをしながら歌わせていただいていますし、去年とまた歌詞であったり歌の雰囲気が違ったりしたので、そういった部分も含めてこの楽曲の魅力っていうのを改めて感じることができました。
คำว่าวาดฝันถ้าเกิดตัวเราจะนึกถึงอะไรก็ ผมว่า คำว่าวาดฝันสำหรับหลายๆคน แล้วแต่คนจะมองดูแต่ถ้าสำหรับผม จะเกี่ยวกับแบบวาดไว้ว่า ในอนาคตตัวเองจะเป็นยังไงเรา วาดไว้ว่าในอนาคตเราอยากทำอะไรเราอยากแบบ อย่างที่เคยวาดฝันไว้คือของผมอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองซึ่งตอนนี้มีแล้วครับแต่ว่า ยังไม่ได้ขึ้น stage นะ <laughs> ตอนนี้แค่กำลังเตรียมตัวอยู่ซึ่งในวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งคิดว่าทุกคนน่ะ ต้องเคยวาดฝันอะไรไว้สักอย่าง ไว้แน่นอนครับ เวลาที่ฟังเพลงนี้ก็อยากให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับ การวาดฝันของทุกคนเลย
未来を描いて、僕たち、グループサイキックフィーバーもそうですけど、今本当にたくさんの夢に向かって活動させていただいているので、本当に多くの夢を想像して歌わせていただいています。
ของผมคิดว่าน่าจะเป็นการหา อะไรที่ตัวเองชอบ อย่างอื่นๆนะครับที่ในวันนี้เรายังไม่ได้ทำครับอย่างทุกวันนี้ก็มีร้องเพลงมีแสดงซีรีส์มีทำคอนเสิร์ตก็ในอนาคตอาจจะหาธุรกิจอะไรสักอย่างทำก็ได้ครับหรือว่าจะไป ทำอาชีพอื่นๆที่เราไม่เคยทำก็ได้ใครจะไปรู้ครับก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน
アーティスト以外
うん、アスリート以外。
でも、今活動させていただいている中で、一つ、音楽とかを通して、本当に世界中の皆さんに少しでも勇気を与えれたり、力になれたら嬉しいなと思って今活動しているので、ずっとアーティストでいたいです。 <laughs> はい。
เยอะมากเลยครับแทบจะทุกอย่างเลยเพราะว่า ผมมาอยากไปญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปตอนที่เราเริ่มทำงานแล้วตอนที่เราเริ่มโตแล้วครับก็มีไปแฟนมีตบ้างชื่นชอบอะไรทั้งอาหารทั้งบรรยากาศทั้งแบบ มันดีมากเลยผู้คนก็น่ารักด้วยครับผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบ นี่แหละเหมาะกับเราเพราะว่ามันมีแต่ความสดใสอะไปที่นู่นมีแต่เสียงเพลงการ์ตูนที่เราเคยฟังมีแต่อาหารที่เราชอบผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วด้วยยิ่งอาหารญี่ปุ่นนี่ แทบไม่มีอันไหนที่ไม่ชอบเลยครับยกเว้นนัตโตะ
うわーでも単独公演は去年初めてさせていただいたんですけど、もちろんそのタイの皆さんにたくさんお会いしたいので、そのライブというのは今後も続けていきたいですし、何か、僕自身タイ語も勉強しているので、なんかタイ語の楽曲を歌ってみたりとかっていうのを挑戦してみたいです。อยากพูด
อยากพูด
อยากพูดภาษาไทยได้
ได้พูดได้แล้วนี่ครับ <laughs> นี่พูดเก่งมากเลยนะเหมือนคนไทยเลย
<laughs>
<laughs> คนไทยครับไม่ใช่คนญี่ปุ่น อยากมีเพลงญี่ปุ่นเป็นของตัวเองครับ ซึ่งเพลงนี้นี่แหละ จะเป็นเพลงแรกที่เราได้ร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นและเป็นเพลงของเรา แต่ว่าไม่ใช่เราคนเดียวกับโคโคโรคุงครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะได้แบบไปร้องเพลง ไม่ว่าจะแฟนมีตหรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่า งาน festival หรืออะไรก็ได้ไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่นครับ น่าตื่นเต้นดี คำนี้อาจจะไม่ใช่ประโยคแต่เป็นคำครับ เป็นคำที่ติดปากผมช่วงนี้มาก แล้วก็หลายคนแบบรู้จักเก๋มาก
เก๋มาก
เก๋
เก๋
เก๋มาก
เก๋มาก
โอ้ยพูดชัดมาก เก๋มากแปลว่าแบบสุโกย
あ、すごい。
ยอดเยี่ยมเยี่ยมเลย เยี่ยมมาก
うん。เก๋
เก๋
เก๋มาก ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
心から、心から。
どうしようかな。
一つでもいい。
厳しいって。
厳しいって。
Yes. 厳しいって。Means แปลว่า it's hard. It is hard.
อ๋อ ยาก
ยาก yeah.
อ๋อยากอ่ะวันนี้แล้วมั้งครับคิบิชิเตะ
厳しいって。厳しいって。
อืม มิ
未来を
ไรโอเอไกเตะ
描いて
คิบิชิเตะ
เก่งมากเก่งมาก
<laughs> เดี๋ยวผมจะมีซิงเกิลที่ 4 ครับ ก็ฝากทุกคนรอฟังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซิงเกิลที่จะตามมาหลังจากนั้นเลย เดี๋ยวจะปล่อยเพลงมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นอัลบั้มด้วย ใช่ อยากให้ทุกคนรอคอยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่อง Zomvivor ครับ ที่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ ยักษ์ใหญ่ จะมีซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของค่ายดูมันดิเลยครับ แล้วก็มีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ หรือว่า The Next Prince ครับ ก็ฝากทุกคนรอรับชมด้วยครับ
今年ですね、EP Psychic File 2をリリースさせていただきました。僕たちの実験的な内容になっていまして、新しい自分たちを感じていただけるような内容になっています。そして、Psychic Fever アジアツアー2024ヒートが、現在情報解禁中です。ぜひ皆さんチェックして、いただけると嬉しいです。ขอติดตามนะครับ
ก็ขอฝากเพลงวาดฝันที่ผมได้ร้องกับ KOKORO คุงด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับ ก็อยากจะให้ทุกคนฟังกันเยอะๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
今回未来を描いて、というテーマソングを NuNew さんと一緒に歌わせていただきます。タイと日本をつなぐ架け橋となる楽曲になれるように歌わせていただきましたので、ぜひ聴いていただけると嬉しいです。มาฟังกันเยอะๆนะครับ8月30日のバンコク日本博で私たち2人に会えるので、皆さんぜひ会場にお越しください。バンコク日本博は8月30日から9月1日までサイアムパラゴン5階、日本に関するコンテンツやさまざまなイベントがたくさんあります。
และมาร่วมสนุกกับนานากิจกรรมที่ครบทุกความเป็นญี่ปุ่นในงาน NIPPON HAKU BANGKOK 2024 นะครับ ในวันที่ 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายน ชั้น 5 พารากอนฮอลล์ สยามพารากอนครับ แล้วก็อย่าลืมมาพบกับพวกเราทั้งสองคนบนเวทีวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ งานนี้เข้าฟรีนะครับ
では、サイアムパラゴンパラゴンホールでお会いしましょう。เจอกันที่งานนะครับ บ๊ายบาย。